เลยนะครับ ช่วยรับผิดชอบคำแสดงข้อความที่เห็นว่าเก๊แท้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นการคำว่าเก๊แท้นะครับ เป็นการหมิ่นประมาทกันทางกฎหมายเลยนะครับ
ครับผม
พี่ใหญ่สวัสดีครับ
ครับผม
พี่ใหญ่ช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ก็เรื่อยๆนะครับก็จะยุ่งๆนิดนึงนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราขยายสวนน้ำนะครับก็
เป็นเฟส2เหรอหรือขยายให้มันใหญ่ขึ้น
สาม ให้มันใหญ่ขึ้นเพิ่มบ่อ ปกติเรามีอยู่2บ่อ ตอนนี้ขึ้นเป็นบ่อที่3 แล้ว
เฮ้ย ที่เพิ่มบ่อนี่เพราะคนเล่นเยอะเหรอ
ตอนนี้เด็กมันเยอะนะครับแล้วประกอบกับว่าพอเราเล่นมากๆเนี่ยมันมีเด็กใหญ่กับเด็กเล็กมันไปเล่นรวมกัน
ครับ อ่า
แล้วทำให้ไปโดนกันอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็จะแยกระหว่างเด็กใหญ่กับเด็กเล็กดีกว่า
ให้เด็กเล็กนี่อยู่อีกบ่อหนึ่งต่างหากเลย
ส่วนตัวไปเลยนะครับก็เครื่องเล่นก็ตัวนี้ก็สูงพอสมควร
อ่า ครับผม
นะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีก็สนับสนุนมา
ครับ
ก็เราก็ยินดีแปลงพระไป
พระหลวงปู่ศุขมายังไง
หลวงปู่ศุขเนี่ยจริงๆแล้วเรามีมาตั้งนานแล้วทีเนี้ยมีการร้องขอว่าอยากจะเห็นเราทำคลิปนี้นะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาเพิ่งจะมาติดตามกับเราใช่ป่ะ
ครับ
เราก็บอกว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวผมทำให้แล้วเราเผยแพร่ไปด้วย เพราะว่าเดิมทีเราก็มีปู่ศุขอยู่แล้วแหละ
ครับ
แล้วเราก็มีส่วนหนึ่งเราก็จะโชว์ตู้แล้วก็แบ่งขายบ้างนะครับ
ครับ
ทีเนี้ยเราก็คิดว่าเอ้ยถ้าเขาอยากได้จริงเดี๋ยวเราก็จะมาเล่าให้ฟังเพราะว่าเขาแบบไม่เขาไม่ค่อยได้กดติดตามอะไรประมาณนี้นะครับเราก็บอกโอเคหลวงปู่ศุขวัดปากคลองพระถ้ำเนี่ยอยู่ชัยนาทนะครับสร้างปี24กว่านะครับ
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นเกจิเนี่ยต้องแบบว่าขมังเวท
ครับ
ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าประวัติเนี่ยความเป็นมาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับปู่ศุขหลวงปู่พ่อเงินหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อพรหมอะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ
คือเป็นยุคเดียวกันทั้งหมด
ครับ
นะครับอายุแตกต่างกันนิดเดียวนะครับแต่ประสบการณ์ของพระแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ
พี่ใหญ่พระอย่างเงี้ยที่เป็นพระของพระเกจิเนี่ยส่วนใหญ่มาจากไหนแต่ก่อนพี่ก็มีหลวงปู่โต๊ะมี
คือ จริงๆแล้วอ่ะปูโต้นี่เราก็เช่ามานะเช่าจากทางนู้นมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็หมดไปเยอะนะครับ
ครับ ไอ้ที่มีอยู่เดิมก็มีอยู่เดิมที่เช่ามาใหม่
เราก็พูดตรงๆว่าเนี่ยอันเนี้ยเราเช่ามานะแล้วก็เราทำคลิปทุกครั้งเลยว่าอันนี้เอาจากใครมา
อ่า อ่า
มันจะชัดเจนเวลาเราคุยกันน่ะ ถามว่าเก๊แท้ผมตอบไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นคนส่งมาให้เรา
ครับ
แล้วเราก็มี YouTube ชัดเจน
เราเช่ามาจากลังนี้
มีชัดเจนไม่ใช่บอกว่าโอ้ยอ้างทำคอนเทนต์ไปว่าโอ้จากลังใหญ่นะนามสกุลโด่งดังอะไรวะไม่ใช่ครับผมให้เขาทำออกมาเลย
ครับ
แล้วสุดท้ายผมก็ส่งให้พี่แล้วก็พี่ปล่อย
ครับ
แล้วเขาก็จะรู้ว่าอ๋อที่ไปที่มาเป็นหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้มาจากไหน
ครับ
ค่อนข้างชัดเจนนะพอเราเข้ามากระบวนการของหลวงปู่ศุขปู่ศุขเนี่ยนะ เซเตียกรมหลวงชุมพรท่านก็ยังไปฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อฝึกวิชา
ครับ
ประเภทว่ายิงฟันแทงไม่เข้านู่นเนี่ยประวัติมีเยอะมากมายแต่เราอยากจะให้รู้ว่าคนไม่เคยเห็นของจริงเขาบอกว่าของจริงมันต้องสวยต้องคมไม่ใช่ผมรู้มาว่าหลวงปู่ศุขเนี่ยใช้กระดองปลาหมึกทำ
อ่า
เป็นการตัวกดแม่พิมพ์
ครับ
แล้วก็กระดองเต่า
ครับ
ไอคนที่บอกว่าบล็อกดินเรียบร้อย
ครับ
โม
อ่า
ไม่มีเพราะคนชัยนาทจะพุทธเขาจะรู้กันเลยว่า หลวงปู่ศุขท่านสร้างไว้แล้วก็สร้างไว้ที่วัดเท่าไหร่ไปวัดข้างๆเคียงเท่าไหร่คล้ายๆกับบารมีหลวงพ่อเงิน
ครับ
หลวงพ่อสร้างแล้วเอาไปไว้ที่นี่สร้างไว้ที่นี่แต่ คนก็จะบัญญัติว่าต้องเป็นของวัดบางคลานเท่านั้นสมมติ
ครับ
หลวงปู่ศุขถ้าไม่ออกจาก วัด
ปากคลองมาเข้า
ก็ต้อง มันก็ต้องไปออกวัดอื่นเขาก็จะบอกว่าไม่อันนี้ไม่ทันต้องอันนี้เท่านั้น
ครับ
เขาอ้างอิงอย่างนี้ไง
ซึ่งความจริงไม่ใช่นะครับเหมือนกับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
เพราะว่าเขาทำเนี่ยแต่เพียงแค่ว่าเหมือนยัดกุนั่นแหละแต่ว่าวัดเนี้ยหมายถึงว่าหลวงพ่อทำอ่ะนะแล้วก็เอาไปฝากกรุไว้ที่นี้ว่าวันข้างหน้าเนี่ยพระเนี่ยมีราคาเนี่ยสามารถเปิดกรุออกมาแบ่งจำหน่ายแล้วก็ไปทำรูปบำรุงพุทธศาสนาทำนู่นนี่นั่นก็จบแล้วแต่คนก็บอกว่าหลวงพ่อวัดนี้เป็นคนสร้างให้หลวงพ่อเป็นคนออกไปรูปนั้นอีกสมัยก่อนเขาไม่ได้มีการทำนั้น
ครับ เออ ครับ ครับ
ไม่มีไปดูตำราไม่มีเขียนยกเว้นแต่ว่าทำแล้วก็ไปยัดกรุทำแล้วก็ไปยัดกรุเหมือนหลวงปู่โตอะ
ไป ใส่ไว้ที่นั่นที่นั่นไม่ใช่
หลวงปู่โตเหมือนกันทำที่นี่ก็ไปวัดที่นี่ทำวัดระฆังยัดวัดระฆังวัดบางพรมวัดกาไอวัดไอปากไออะไรนะเขาเรียกอะไรวัดนอกวัดในอีก
ครับ เออ
แล้วก็วัดชัยโยนะครับแล้วก็
ครับ วัดสเตอร์
เยอะมาก
ครับผม
29กรุอ่ะนะเราต้องเข้าใจคำว่ากรุแต่ว่าคนสร้างเป็นคนคนเดียวกัน
ครับ
หลวงพ่อสุขก็เช่นกัน
ปูสุก ครับ
เขาก็ทำแบบนี้นะครับมีไม้ใหญ่ๆเป็นโต๊ะก็มีเป็นบานประตูก็มีเป็นรูปหลวงปู่ท่านยืนแปะทองก็มีแต่ว่าไอเราคงไม่เอามาโชว์เพราะโชว์ก็ไม่มีที่ไว้
ครับ เฮ้ยพี่ใหญ่ก็มีเหมือนกันเหรอ
มีแต่ว่ามันไม่มีที่ไว้
ครับ
มันต้องเอามายิงเข้าข้างฝาผมก็เลยบอกว่าไม่เอาดีกว่าเอาพระเล็กดีกว่า
ครับ ครับ
พระเล็กยอดนิยมนะเซียนบอกว่าต้องคมชัดมีเส้นรัศมีอย่างนั้นมีบัวคว่ำบัวหงายอย่างนี้
ครับ
แท้จริงแล้วพระชุดนี้นะครับหลวงปู่ศุข ไม่ได้คมขนาดนั้น
ครับ
เพราะว่าช่างยังฝีมือไม่ดี และประกอบกับเหรียญพวกนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะสวย 100% แบบนั้นไม่ใช่
ครับ
มันไม่ใช่เหรียญนะครับ เหรียญเนี่ยยังต้องใช้เครื่องแกะ สมัยก่อนเนี่ยใช้นู่นนี่นั่นกว่าจะเป็นเหรียญออกมาจะอดโฉมมันยาก
ใช้ เครื่องแกะคืออุปกรณ์ในการแกะนะครับ
มันไม่ใช่ใช้เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้ใช้คอมแกะนะโอ้โห
ครับ
คมกิ๊บเลยนะเราต้องยอมรับเรื่องนี้นะวิวัฒนาการมันเปลี่ยนไปแต่สูตรโบราณการเทการทำพระสมัยก่อนต้องโบราณเท่านั้นเขาทำทีละองค์
ครับ ครับ
นะครับของผมมีเยอะแบบหลายๆอย่างเนี่ยมีเยอะนะครับปัจจุบันเนี่ยก็คือมีการ ให้ เราเผยแพร่ให้มากที่สุดแล้วก็เพื่อให้คนจดจำเรามากที่สุด
ครับ
นะพอถึงเวลาปุ๊บเขาจะขอแบ่งปันเนี่ยเราก็ยินดีราคาเราก็ไม่สูงเหมือนที่เขาตั้งกัน
ครับ
อย่างกลุ่มก้อนเนี่ยอย่างคนใกล้ตัวผมก็มีตั้งกันว่าองค์หนึ่ง 5,000 มั่ง 10,000 มั่ง
ครับ
แล้วแต่นะ 3,000 ก็มี
เอ้ยพี่ใหญ่มีคนเช่าพระพี่แล้วไปต่อไหม
ก็ส่วนใหญ่ก็มีนะครับแต่บางคนก็ผิดหวังเพราะว่าคิดว่า
ครับ
ไปแล้วมันจะได้หลายๆแสนหลายๆล้านนะครับ
สมเด็จนะครับหลายเรามักถูกปลูกฝังว่าองค์ละเป็นล้าน
ใช่ทีนี้คนมันโลภไงผมบอกว่าเช่าพระด้วยความโลภเสร็จทุกรายนะครับเราเช่าแบบว่าเอาพุทธคุณเฮ้ยผมไม่สนใจคุณจะเอาไปขายเทียนขายอะไรเรื่องคุณผมจะเอาไปใช้
ครับ ครับ
ซื้อเจตนาเพื่อเอาไปใช้ไว้ให้ลูกให้หลาน
ครับ
เจตนาที่แท้จริงคือเรื่องนี้ครับ
ครับ
เพราะว่าพระพวกนี้ผมพูดอย่างนี้ ทุกเกจิทุกอาจารย์ส่วนใหญ่ไม่มีราคา ยังเก่งผมว่าทำบุญเนี่ยสัก5 บาทเนี่ยถือว่าแพงแล้ว เพราะเขาถือว่าทำบุญพอทำบุญแล้วเขาเอาไปจากไหนก็เก็บมั่งตกน้ำมั่งจมน้ำมั่งเดี๋ยวนี้หลวงปู่ศุขเดี๋ยวนี้นะตรงๆเลยนะใช้เครื่องตรวจเจอหมดอยู่ในดิน
ครับ ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่น้ำท่วม
ครับ
มันเป็นหน้าด่านของภาคเหนือตอนบน
ครับ
นะครับก็เราต้องมองว่า สมัยก่อนอ่ะการเก็บรักษาพระไม่เหมือนสมัยนี้นะครับสมัยนี้นะครับใครมีบ้านสูงก็เก็บได้นะครับไม่ใช่ว่ามีตังค์เก็บได้ไม่จำเป็นเพราะบางทีได้กันมาเป็นห่อผ้าก็มีนะบางคนเก็บ มีทองคำก็มีเคยเห็นอยู่
ครับ
ทองคำตะกัว ชิ้นเงินนะสำริดอันนี้มีเยอะนะครับแต่ทีนี้ว่าหลวงปู่ศุขเนี่ยอย่าลืมนะว่าตะกั่วมันหาง่ายในสมัยนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่มาทางเรือ
ครับ ครับ แล้วก็ใช้ความร้อนไม่สูงในการหลอม
นะ หลอมปุ๊บก็เสร็จแล้วคือสมัยก่อนนะ
ครับผมใช้กระทะ
ค่านิยมมาเหรียญไม่ค่อยดีแล้วหลวงปู่ศุขเนี่ยเอาตรงๆนะเหรียญรุ่นแรกของแกผมพูดตรงๆนะไม่ค่อยสวยหรอกแต่ทำไมอยู่กับเซียนทำไมมันคมจัง
ครับ
นะเพราะทั้งวิวัฒนาการ2-4 กว่าเนี่ยเครื่องมือยังไม่ทันสมัยนะเครื่องมือที่ทันสมัยได้ต้องเป็นกองกษาปณ์เท่านั้น
ครับ ครับ
แล้วเหรียญพวกนี้ไม่ได้ทำที่กองกษาปณ์นะครับ
ครับ
มันเป็นช่างชาวบ้านทำเพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะคมมีเส้นขนแมวมีรอยแตกนู่นนี่ไม่ใช่เขาไม่ใช่เป็นพระปั๊มแบบปุ้งปุ้งปุ้งสมัยนี้นะ
ครับ ครับ
เขาทำอ่ะเขาใช้ความร้อนอ่ะต้องให้คงที่สมัยนี้มันร่อนเลยนะต่ำจะชั่วโมงนึงกี่เหรียญ อ่ะเป็นแสนเหรียญนะมันก็เลยปลอมออกมาเยอะแยะมากมายพอปลอมปุ๊บก็โจมตีใส่ร้ายกันนู่นนี่นั่นก็ต้องไปพิสูจน์โลหะยุคนั้นไอ้นี้ก็เหมือนกันต้องเอาโลหะยุคนั้นกับยุคนี้มาผสมกันมันถึงจะดูออก ถ้าอยู่ๆเอารุ่นใหม่มาเอาทองแดงมาหลอมแล้วทำเกแล้วบอกว่าสำริดมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า โลหะไม่เหมือนกัน
อันนี้เนื้ออะไรพี่
สำริดรอ10
เนื้อสำริด
ครั้ง100 ครั้งก็สำริดเหมือนทองคำทองคำร้อยร้อยร้อยพันความอุณหภูมิแล้วแต่มันก็ยังเป็นทอง มันเป็นอย่างนี้มานานแล้วแต่คนไม่รู้แต่คนน่ะมันอุตริเอาทองเหลืองไปทำ
ครับ
แล้วจุ่มน้ำยาว่าเป็นสำริดจริงๆแล้วอ่ะมันดูง่าย
เขาย้อมน้ำยา
มันจุ่มปุ๊บมันก็เป็นแล้วแต่ว่ามันเป็นแค่ภายนอกภายในมันไม่เป็น
เดี๋ยวเราจะมาส่องดูเนื้อกันนะครับว่า
เพราะส่วนใหญ่บอกเลยว่าสำริดคือสำริด
เนื้อเป็นยังไงนะครับ พี่ใหญ่มีกี่พิมพ์
ของผมนี่มีประมาณหลายพิมพ์อยู่นะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวจะทดสอบให้นะครับ เอา
จะขึ้นกล้องให้ดูนะครับ
นะง่ายๆเดี๋ยวจะขึ้นเพราะว่าในนี้รู้สึกจะเป็น3พิมพ์นะ
ครับ
นี่กระดกข้างด้วยโอเคมันจะได้หลากหลายขึ้นนะครับก็จะเป็นด้วยกัน3พิมพ์นะครับ
ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเนื้อ สำริด
เนื้อสำริดนะเวลาเอาไปพิสูจน์อ่ะมันง่ายเพราะว่าเดี๋ยวนี้เครื่องสแกนมันได้
ครับ
นะก็อันนี้ก็จะเป็น พิมพ์ เขาเรียกกันนะพิมพ์หนุมานบางคนเรียกผีเสื้อ
ครับ
ว่ากันไปแต่เราต้องเข้าใจว่าสำริดเนี่ย มันแก่อะไรแก่เงินแก่ทองเนี่ย แล้วมันจะวาวๆเนี่ยวาวๆเนี่ยคือเงินนะเนี่ย
ครับ
วาวๆเนี่ยคือเงิน
ครับ
มีผสมทองแดงก็จะแดงๆเรื่อยๆอยู่เหมือนกัน มีทองเหลืองทองเหลืองตัวเนี้ยต้องเป็นทองเหลืองเก่า
ครับ
แล้วพระพวกนี้นะครับแม่เหล็กดูดติดหมด
ครับ
ต้องบอกว่าแม่เหล็กดูดติดหมดเพราะว่าถือว่าเป็นสำริดที่ครบองค์ประกอบเพราะว่า
ครับ
มันจะมีแร่หลายประเภทอยู่ในนี้นะครับ
ครับ
นี่ก็จะเป็นพิมพ์ที่ว่าเราบอกว่าเขาเรียกพิมพ์อะไรนะครับ
ครับ
เนี่ย นะเนี่ย สีเนี่ยคล้ายๆทองคำ
สีคล้าย
โลหะรุ่นเก่าแต่ถ้าเป็นทองเหลืองมันจะออกเหลืองอ่อนๆนะมันจะไม่เหมือนกัน นะแล้วมันก็จะติดวาววาวเนี่ยคือพวกเงินนะครับมันมีแร่ดีบุกสังกะสี แล้วก็ตะกั่วแล้วก็ไอ้พวกสังกะสี พวกนี้มันจะมีส่วนผสมสมัยนั้นว่าให้รออะไรใส่อะไรมันจะแก่อะไรแล้วเป็นอะไร
ๆครับ
นี่อันนี้ก็จะถือว่าโอเคนะแล้วก็มาดูด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะมีรอยจานลักษณะวงกลมๆอย่างเงี้ยนะถ้าจานสวยเมื่อไรแสดงว่าปลอมเพราะว่าหลวงพ่อท่านอายุมากเวลาจาน
ครับ
มือไม้เขาจะสั่นเขาจะไม่ตรงแล้วเขาจะไปเรื่อยเปื่อยเลยไหม
จะไม่สวยนะครับรอยจาน
คือ ถ้าเจอสวยๆนะหรือเป็นวงๆแปลกๆนะ
ถ้าเจอรอยจานที่สมมาตรนะครับ ให้วางก่อน
เพราะว่าหลวงพ่อท่านอายุมากเวลาเขาจาน
ครับ
เวลาเขายกห่างเขาจะตะวิดฟึบฟึบฟึบอย่างเดียวเขาจะบางคนบอกว่ามันต้องหยุดจึกเลยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราเองยังเขียนลายเซ็นตัวเองยังไม่เหมือนกันเลยนะเพราะเราถึงฝากไว้นะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์แรกนะครับส่วนพิมพ์ที่2เนี่ยเป็นพิมพ์ที่
ครับ ครับ
ได้รับค่านิยมนะครับสูงมากเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าพิมพ์นี่เลยนี่ ประธานมณฑลนะ
ประภามณฑล
แล้วก็คมเหรียญเขาจะคมที่สุดแต่ว่าไม่ถึงกับชัดนะเพราะว่าเหรียญเหล่านี้นะครับมีการ ใช้ไปบ้างนะครับ
ครับ
เส้นไปรัศมีอะไรพวกนี้มันก็จะชัดน้อยหน่อยเพราะว่าผ่านการใช้
ครับ
และเป็นพระที่แบบว่าจมน้ำง่ายมากจมตุ้มเดียวก็จบเลย สมัยก่อนมีคนเล่าว่า เอาไปทำเป็น ตะกั่วตกปลาเลย
ครับ
คือมัดมัดมัดแล้วก็ตกปลาเพราะสมัยก่อนเนี่ยก็ต้องทวงไง
ครับ
เวลาตกปลาต้องมีตะกั่วทวง นะ อยู่ๆจะไปเอารองเท้าแฝนเลยนะถือถ่วงบนแต่ถ่วงล่างคือให้จม
ครับ
นะในสมัยก่อนก็ทำอย่างนั้นจริงส่วนบัวคว่ำบัวหงายนะครับถ้าองค์ชัดๆนะบัวจะสวยแต่ว่าความชัดนี่จะหายากได้มากเพราะว่า ต้องไม่ผ่านการใช้เลยนะแต่ส่วนใหญ่พระเราจะผ่านการใช้
ครับ
นะแล้วก็เนี่ย
พระชุดนี้พี่ใหญ่ผ่านการใช้เหรอ
ผ่านการใช้ทั้งหมดนะครับ
ครับ
เพราะว่าฝ่าจะถึงมือผมนี่ก็ผมว่าทุรักทุเลพอสมควรนะและจานจะไม่ค่อยเหมือนกันสังเกตดี
ครับ
เพราะว่ามันจะไปเรื่อยแต่คล้ายกันเฉยๆเพราะว่าอยู่ๆจะมันจานต้องเป๊ะๆมันไม่ใช่แท่นปั๊มนะครับที่ว่ามันจะเป๊ะหมดเลยคือตะวิดซ้ายบ้างตะวิดขวาบ้าง
ครับผม ครับผม
เหล็กจานหนักบ้างบางบ้างว่ากันไปอันนี้คือเป็นหลักทฤษฎีเลยง่ายๆแต่อย่าทิ้งเนื้อให้ได้เพราะว่าเนื้อเขาถ้าเป็นสำริดเนี่ยเนื้อเขาจะสวยนะเนื้อเขาจะเป็นอย่างเงี้ย จะโคนออกเข้มๆเหมือนทองเหลืองเก่าประมาณนั้นอ่ะเพราะว่าสมัยนั้นก็เป็นอย่างนั้นจริงๆการสร้างพระ
ครับ
ส่วนพิมพ์ที่3เนี่ยเขาเรียกว่า ยันข้างยันอุข้าง
ครับผม
นะยันอุข้างดูตรงนี้นี่ครับมันจะเป็นยันอุข้าง นะก็จะตะวิดอย่างนี้นี่ แล้วผิวพรรณเขาจะสวยนะ ง่ายๆเลยหลวงปู่ศุขนี่ดูง่ายมาก <coughs> ของแท้เนี่ยคือถ้าเป็นของปลอมอะของปลอมเนี่ยบอกเลยว่าวิธีการตัดก็ผิด เนื้อก็ผิดแต่ถ้าดูอย่างนี้นะ
ของปลอมมีรอยตัดเหรอหรือของแท้ไม่มีรอยตัด
ใช้เครื่องตัดเลย
ของ
มันปั๊มเลย
ใช้เครื่องปั๊มเห็นชัดเจนเลย
ชัดเลยว่าเป็นปั๊ม
ครับผม
พระองค์พระเนี่ยก็จะคมมากนะครับจะสูงมากเลยเพราะว่าเขาปั๊มไงแกะแม่พิมพ์แล้วปั๊มเลยนะครับแล้วก็มาจานกันที่หลังอันนี้เราเคยเห็นแล้วนะแต่ว่ามันพอเรามาเทียบเนื้อ
ครับ ครับ
เนื้อของเรานี่ ห่างเขาเยอะเลย
ครับ
เพราะเรายังเราพอเราเห็นเนื้ออย่างนี้นะ
ครับ
พอเราเจอเนื้อที่เขาบอกว่าสำริดนะ สำริดนะมันจะต้องประกอบด้วยเงินทองนาค
ครับ
แล้วก็ต้องดูว่าแกะอะไรก่อนนะแล้วผิวเขาจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเป็น
ครับ
น้ำยาเนี่ยนะครับถ้าผ่านการใช้อย่างเงี้ยเสร็จเลย
ครับ
สีมันจะฟ้อง นะเพราะว่าเอ้ยนี่ไม่ใช่สำริดนี่ อาจจะเป็นตะกั่วชุบนะครับหรือทองแดงชุบแต่อันนี้ไม่ใช่ถ้าดูดีมันจะมีเหลืองมีแดงนะครับมีเงินนะแล้วผิวพระสังเกตไม่ตึงส่วนใหญ่จะเป็นผดนี่คือหลวงปู่ศุขที่ว่าสมัยนั้นเขาทำกัน
ครับ ครับ
นะครับนี่แต่ผิวเขาดีมาก แล้วปู่ศุขนะครับมีหนามีบางอันนี้ต้องบอกก่อนปู่ศุขก็มีหนามีบาง
ครับ
เนี่ยอย่างดูข้างหลังเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะฟ้องเลยมีทั้งเหลืองมีทั้งแดง เนี่ยนี่คือหลักๆเลยเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยกล้องซูมอย่างนี้เราจะเห็นทันทีเลยว่าเอ้ยมีทองแดงด้วยใช่ครับมันต้องมีทองแดงด้วย
ครับ
หลวงพ่อกวยก็ต้องมีทองแดงด้วยนะ วิธีการเล่นเหรียญหลวงพ่อกวยถ้าไม่มีทองแดงนี่เก๊เลยนะไม่ได้ทำจากฝาบาทนะไม่ใช่นะ
ครับ
ปู่ศุขก็เช่นกันสูตรเดียวกันนะครับเขาผสมนะครับแต่ว่าการผสมของเขาเนี่ยสมัยก่อนเขาจะเป็นวิธีการใช้ฟืนเคี่ยวเพื่อให้โลหะละลายแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันจับตัวยังเป็นก้อนอยู่ยังไม่ละลายเต็มที่มันก็จะเลยเกิดการตกกะมั่งผนึกบ้างไม่เหมือนกัน
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าโลหะที่อยู่ข้างบนกับข้างล่าง ข้างบนแสดงว่ามีจุดเดือดที่ดีหรือข้างล่างจุดเดือดที่ดีมันขึ้นอยู่กับ ระยะเวลาในการเทนะครับและการเทเขาหลวงปู่ศุขเนี่ยเทได้ครั้งละ1องค์เท่านั้น
ครับ ครับ
ยังไม่มีประวัตินะครับที่บอกว่าทำเป็นช่อไม่มีนะเขาเทปุ๊บ ออกแทะออกเทปุ๊บออกเทปุ๊บออกเขาจะใช้กระดอง ไอ ปลาหมึกกด
ครับ
มันก็เลยออกมาเป็นลักษณะผิวจะไม่ตึง
ครับ
แล้วได้รู้ว่าหลวงปู่ศุขเนี่ยเป็นพระที่เก่งนะครับ ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนบนแล้วพูดง่ายๆนะก็เราก็อยากจะฝากไว้ว่าเวลาดูพระนะพยายามดูว่าเนี่ยหนึ่ง คำว่าสำริดเนี่ยเราต้องเห็นอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเห็นอะไร
ครับ
เราจะรู้ทันทีเลยว่าเห็นอะไร นะใครหลอกเราไม่ได้นะครับถ้าเขาใช้น้ำยานะครับใส่ง่ายๆเลย เอา พระเนี่ยมาถูช่วงเนี้ย ถ้าคันเมื่อไหร่นั่นแสดงว่าน้ำยา
ครับ
เพราะว่าพระที่มีน้ำยามันจะทำปฏิกิริยาจุดที่บางที่สุดของร่างกาย
ครับ
นะครับบางคนก็ไม่รู้นะไม่รู้สูตรนี้
ครับ
เราถูเลยมันใช้น้ำยาหรือเปล่าส่วนใหญ่เขาจะย้อมน้ำยากันมา
ครับ
นะทีเนี้ยเซียนไม่เคยพูดเรื่องนี้เพราะเซียนอาจจะทำปลอมก็ได้ใครจะรู้นะเพราะว่าคุณเล่นชี้ตำหนิไงผมก็มองว่าตำหนิมันอยู่ตรงไหน
ครับ
นะเห็นตรงนี้ยาวหน่อยก็บอกอ๋อแท้แน่นอนไอ้นี่สั้นหน่อยก็ต้องสั้นยาไม่มีก็ว่ากันไปคือเขาจะชี้จุดตำหนิส่วนที่ว่าเขามีนะแต่เขาไม่ได้ดูภาพรวมว่าการหล่อแต่ละคนน่ะเป็นยังไง
คนอื่นมียังไง
หล่อ10องค์อ่ะมันจะเหมือนกับ10องค์เป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันคนละมันคือหล่อปุ๊บต้องออกหล่อปุ๊บต้องออกมันเป็นไปไม่ได้อ่ะสมมติว่าความร้อนไปกระทบกับบล็อกทำให้เกิดรอยแตกแล้วทำยังไง หรืออาจจะมีอะไรไปติดทำให้ตรงนี้มันสั้นหดตัวลง มันก็ต้องเดาให้หมดโบความโบง่ายเขาบอกว่ามันต้องชัดมันชัดอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ได้ชัด 100% มันอยู่ที่ประมาณ 70-80% ของความชัดของเหรียญหล่อโบราณนะ ให้มองอย่างนี้ถ้าคนไม่เคยเห็นเรื่องนี้ก็จะโอ้โหโชว์อวดเลี่ยมทองว่าโอ้โหวางดีประดิษฐ์ดีโปรไฟล์ใช้ได้มีเซียนมีการรับรองการันตีจาก5เสือ อย่างนั้นแท้ได้แต่เราแท้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะเขาไม่อยากให้เราเกิดอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งมันเป็นเรื่องของธุรกิจเขาไม่ได้สะสมแบบ เอาไว้ใช้เขาสะสมแบบว่าขายอย่างเดียว และประเภทที่ซื้อเข้าฝันเฟื่องนะครับศรัทธาไว้ก่อนนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นคลิป ที่ไม่ค่อยได้ออกมาสักเท่าไหร่นะครับผมก็พยายามจะให้ดูนะครับนี่คือ3พิมพ์ที่ผมพูดถึงนะครับเดี๋ยวจริงๆแล้วมันมี
ครับ
6-7 พิมพ์อะแต่ว่าผมหาไม่เจอเพราะว่าพระผมมันอยู่หลายจุด พอพระผมมีอยู่หลายจุดเนี่ยปัญหาที่ตามมาก็คือ หาพระไม่เจอเพราะว่าโอ้โหแต่พอลิ้นชักนี่เท่าไหร่ไปแล้ว
ครับ
นะก็วันนี้เราถือว่าอยากให้ทุกคนก็เหมือนพระบูชาเงี้ยสำริดแก่ทอง
อันนี้มีคนแบ่งปันองค์เท่าไหร่พี่ใหญ่
ของผมลูกค้ามาก็ส่วนใหญ่ผมจะออกให้ 3,000 คู่ 5,000 ส่วนใหญ่ก็มากันเรื่อยๆแต่ก่อน
ครับ ครับ
นี่วางเต็มเลยนะ2 ชั้นอะเต็มเลย
ครับ ครับ
ปัจจุบันนี้ก็ พองไปเยอะนะครับเราอาศัยว่าให้คนที่เขาศรัทธาไงแล้วเราก็แบ่งให้เขาไป
ครับ
เจออย่างนี้เราก็ดีอ่ะเขาเอาไปใช้จริงๆไม่ใช่เขาไม่ได้เอาไปขายถ้าถามว่าเขาขายเขาได้เงินแต่เขาไม่ได้พุทธคุณนะ นะเขาจะไม่รู้ประสบการณ์เลย พระแท้นะครับถ้าเราเอาไปแฝงใช้เนี่ยมีประสบการณ์ด้วยอุบัติเหตุด้วยอะไรแล้วแต่เนี่ยหรือการค้าขายดีขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กว่าเพราะว่าพระเนี่ยอย่าไปพาณิชย์กับพระอย่าเช่าพระด้วยความโลภเช่าด้วยหลักการง่ายๆก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยเช่าเอาไปใช้มากกว่าเอาไปเผื่อลูกเผื่อหลานให้นายให้อะไรเงี้ยผมแนะนำอย่างนั้นไม่แนะนำให้ไปแบบเอาไปโอ้โหซื้อไปขายไปแล้วสุดท้ายก็มาโกหกผมว่าหายมั่งอะไรมั่งเงี้ยคือเราจะแบ่งให้เนี่ยเราแบ่งไม่เยอะ
พี่ใหญ่ ของพี่ใหญ่มีคนมาส่งคืนไหม
ไม่มีครับของผมไม่มี
มีแต่เปลี่ยนส่งที่ส่งผิดไป
ก็ถ้าในกรณีส่งผิดเราก็รับผิดชอบบอกว่าอ๋อสมมุติเขาสั่งหลวงพ่อเงิน เราก็ดันไปหยิบสมเด็จใส่นะครับการเจรจาอาจจะไม่ balance กันหรืออาจจะเข้าใจไม่ตรงกันก็มีการสับเปลี่ยนกันไปก็ถึงเวลาก็ส่งกลับมาแล้วก็ส่งไปแล้วก็ส่งเหรียญไปอย่างวันนี้ก็ส่งผิดมาก็เราส่งกลับไปเขาก็ส่งมาอะไรเงี้ยก็สลับกันก็จบ
ครับ ครับ ให้ชัดเจนนะครับใหญ่ชินบัญชรไม่มีบัญชีเลขที่อื่นๆ
ส่วนใหญ่ก็ต้องทักผม นะครับอย่าให้ทักเราส่วนตัวก่อนนะครับให้แน่ใจว่าผมใหญ่ตัวจริงนะครับไม่ใช่บอกว่าเออใหญ่เปลี่ยนบัญชีนู่นนี่นั่นไม่แนะนำครับทักคุยก่อนผมจะเป็นคนส่งบัญชีให้
ครับ ครับ
ถ้าเพราะว่าถ้าเป็นไลน์เบอร์ ID ไลน์ก็คือเบอร์โทรผมนี่แหละก็
ครับ
เพิ่มหมายเลขเลยไอ้0925 567643เนี่ย ID ไลน์ผมตัวนี้นะครับก็พิมพ์ เข้าไปเลยปุ๊บเดี๋ยวเด้งเลยพอเด้งปุ๊บเราจะได้คุยสนทนากันได้เพราะไลน์โกหกกันไม่ได้แต่ถ้าเป็น Facebook Messenger มันหลอกกันได้ว่าเป็นตัวจริงดีไม่ดีหลอกยืมตังค์ด้วยอันตรายนะครับเพราะเป็นห่วงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมโดนไปเยอะนะครับ ผมไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้มันมิจฉาชีพแล้วเราก็ไม่รู้ว่า ใครเป็นใคร ถึงเวลาปุ๊บพระไม่ส่งไปโวยวายใส่เรา บัญชีก็ไม่ใช่ของเรา
อ่า
นะ ตอน จะอะไรที่จะโอนจะอะไรจะซื้อจะขายเนี่ยโทรคุยกันดีๆดีกว่านะครับไม่ใช่บอกว่าถึงเวลาปุ๊บมั่นใจปุ๊บเพราะเดี๋ยวนี้โปรไฟล์มันตัดต่อกันได้เพราะนั้นเป็นห่วงเรื่องของการเช่าพระนะครับมั่นใจนะครับหรือเชื่อใจเนี่ยก็ทักมาหาผมโดยตรงนะครับ ID ไลน์ก็ชัดเจนแล้วเบอร์โทรผมนะครับก็อยากได้พระอะไรก็ลองคุยกับเรานะครับเราก็บอกว่าทำเป็นโปรเจกต์ให้นะครับราคาก็ไม่สูง 3,000 5,000 เนี่ยถือว่าพิเศษสุดแล้วนะครับแล้วปีหน้าเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่า จะมีโครงการดีหรือเปล่าแต่ฟันธงได้เลยว่าวันที่ 11 กุมภานะครับผมเรียนนี้ว่า มีการแจกพระเกิดขึ้นแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะประกาศเดือนธันวาอย่างเป็นทางการ
ครับ
นะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับเราก็แจ้งไปบางส่วนแล้วว่า 11 กุมภาเรามีงานแจกพระ 100,000 องค์นะครับ
ครับ
ก็คงจะกติกาเหมือนเดิมนะครับก็ใครจะเช่าก็เช่าใครจะมารับแจกก็ได้นะครับแจกผู้ใหญ่ยันเด็กนะก็คงจะไม่น่าจะผิดไปจากตรงนี้ก็คือ
ครับ
11 กุมภาแน่นอนนะครับ
ครับผมนี่นะครับถ้าใครสนใจพระที่ไลฟ์ไปแล้วนะครับ ก็โทรติดตามกันเอาเอง
ครับ
แล้วก็ทางช่องกับผมกับพี่ใหญ่นะครับ ได้พยายามส่องให้เห็นรายละเอียดขององค์พระแล้วนะครับ คือถ้าไม่ชอบอยู่บ้านเลย
ครับ
ไม่ต้องมา
มันก็
ง่ายๆครับผม
สบายใจด้วยนะ
ขอบคุณครับพี่ใหญ่ครับสวัสดีครับ
ครับครับผม